สวัสดีครับ พี่น้องชาวอินทผลัมทุกท่านนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องบ้านสวนปลายน้ำนะครับ ที่นี่นะครับสวนอินทผลัม บ้านสวนปลายน้ำนะครับ อยู่ที่ อำเภอปราสาทนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นสวน ไม่ใหญ่นะครับสวนเล็กๆนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ เรียนเชิญมาแวะมาเที่ยวมาชมได้นะครับ ก็วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับต้น อินทผลัมนะครับ ซึ่ง ผมได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่า มันเป็นที่น่าแปลกใจนะครับ ก็คือ ต้นนี้ครับ ต้นนี้คือนาวาเดอร์นะครับ นาวาเดอร์ต้นล้อมนะครับ ได้มาจากพี่น้อง ที่ปลูกอินทผลัมเหมือนกันนะครับ แบ่งปันมานะครับ ก็ไปล้อมมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็ได้แทงจันมานะครับ เมื่อเช้าเดินดูด้วงนะครับ ก็พบว่าแทงจันมา2จันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับนาวาเดอร์นะครับ ตอนแรกก็เฉยๆนะครับนาวาเดอร์อ๋อก็ดีใจนะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะครับ มีด้านหนึ่งนะครับ นี่คือจันที่2นะครับ ที่แปลกใจก็คือ บาฮีนะครับ ซึ่งล้อมมาในรุ่นเดียวกันนะครับ ก็แทงจันก่อนอีกนะครับ อยู่ด้านโน้นนะครับบาฮี ครับเดี๋ยวไปชมบาฮีกันครับ ครับ นี่คือบาฮีที่ล้อมมานะครับในรุ่นเดียวกันกับ นาวาเดอร์นะครับต้นแรกนะครับที่ท่านได้ชมไปแล้วนะครับ ก็ เดินเดินมาก็มาสะดุดอยู่ที่ บาฮีต้นที่2เนี่ยนะครับ เอ้ามีจันออกมานะครับ ก็เลย เอ๊ะทำไมเจาะจงนะครับ เหมือนกับ เจาะจง แทงจันก่อนเพื่อนเลยก็คือต้นที่ล้อมมานะครับ ส่วนต้นที่ปลูกเองในสวนนี้นะครับ ปลูกตั้งแต่ต้นแคปซูลนะครับ กลับยังไม่มีต้นใดนะครับ แทงจันออกมาเลย นะครับ แล้วก็มีอีก จันหนึ่ง นี่นะครับ ต้นนี้คือไปล้อมมาช่วงปลายเดือน ปลายปี63นะครับ คือช่วงใกล้จะออก ปลายปี63นะครับ ประมาณพฤศจิกาอะไรประมาณนี้นะครับพฤศจิกาธันวานะครับ เขาเลยไม่แทงจันทร์ในปี64นะครับ ไม่แทงจันทร์ในปี64เพราะว่า ยังปรับ ก็ตัดรากของเขาไปนะครับเขาปรับตัวยังไม่ได้นะครับ เอามาปลูกแทนนะครับ บริเวณนี้ก็คือ ต้นที่ตายไปนะครับ ตายไปหนึ่งต้นนะครับพอโดน ด้วงแรดนี่แหละครับ เจาะเข้าตั้งแต่ต้นเท่าข้อมือนะครับ ไปกินแกนด้านในของต้นนะครับ ก็เลย ตรงนี้โล่งนะครับ โล่ง นะครับ พอดีน้องเขา ที่ปลูกอินทผลัมเนื้อเยื่อเหมือนกันนะครับ ท่าน น้องเขา ก็บอกว่าพี่มาล้อมเอาของผมนะครับ ของผมมันปลูกชิดเกินไป ก็เลย ก็แบ่งมา ก็ไปขุดมากับนาวาเดอร์ต้นที่ท่านเห็นเมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็ปรากฏว่า แทงจันมาก่อนเพื่อน นะครับ พอเห็นสองต้นนี้แทงจันนะครับ ก็เลยคิดถึง นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็มีญาติมาเดินทางมาหานะครับ แกเพิ่งซื้อต้นล้อมนะครับ มา จำนวน4ต้นด้วยกันนะครับ ซื้อมา4ต้น ซื้อมาขณะที่กำลัง ออกจันทร์นะครับ เมื่อปี64นะครับ มีจันทร์ติดมาด้วยนะครับ ทุกต้นเลยนะครับ ผสมเกสรมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาลงปลูกปีที่แล้วก็ได้ผลผลิตไป แต่ก็ ประสบปัญหาลูกเหี่ยวนะครับ เนื่องจากรากยังไม่เดินนะครับ ล้อมมาแบบล้อมมาทั้งจันทร์ นะเป็นบาฮี แลบ DPD นี่แหละครับ ปีนี้นะครับ ออกมาทั้ง4ต้นเลย เมื่อวานมาหาเกสรตัวผู้นะครับ ผมก็เลย ได้ข้อคิดเลยว่า โอ้ นะ แสดงว่า ต้นอินทผลัมเนี่ยน่าจะ เขากลัวตายนะครับ กลัวตาย คือรากถูกตัดออกก็เลย รีบ ให้ผลผลิตนะครับ เพื่อจะได้ มี ลูกนะครับ มีเมล็ดเอาไว้ขยายพันธุ์ ต่อไปแทนตัวเองที่จะต้องตายไป เขากลัวตายนะครับ เหมือนกับเป็นปฏิกิริยาของพืชนะครับ ในการ สัญชาตญาณนะครับของพืชนะครับ ที่จะเอาตัวรอดนะครับ ก็เลยรีบแทงจันทร์ นะครับ รีบแทงจันทร์เร็วกว่าต้นที่ ปลูก แบบปกตินะครับ ครับ ก็เป็นข้อคิดนะครับ ก็ฝากท่านนะครับไป ลองคิดดูนะครับ เป็นข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ที่แอดมินได้สังเกตเห็นในวันนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับ ก็ ท่านที่ซื้อต้นล้อมไปนะครับ ที่มีต้นล้อมอยู่ในมือนะครับ หรือซื้อต้นล้อมมานะครับ ก็จะได้ผลผลิตอย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า จะไม่แทงจั่นนะครับ ได้เห็นแล้วนะครับว่าแทงจั่นเร็วกว่าต้นที่ปลูก ก่อนซะอีกนะครับ ครับ วันนี้ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อน นะครับ ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ